Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting
안녕하세요. Welcome to ช่อง Ng X.xang สวัสดีค่ะ Welcome to ช่อง Ng X.xang นะคะ ก็ ตั้งตัวไม่ทันตื่นเต้น เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายหน้าเรามาประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้งใช่ไหม คือลงคลิปเกมถี่ๆเลยนะ ช่วงนี้คือแบบเล่นเกมแบบหนักมาก ก็วันนี้นะคะแล้วก็ได้มา เจอหน้ากันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอมาเป็นเดือนนะคะ ก็โอเค เจอกันสักทีนะคะ ก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะก็คือ NG ก่อนหน้านี้ที่เคยบอกไปว่า ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ค่อยได้สั่งของนะ ซึ่งตอนนี้นะคะ NG ก็ได้สั่งของมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นของที่เกี่ยวกับเกมอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นโมเดลเกมหรืออะไรนะคะส่วนจะเป็นอะไรก็ตามชื่อคลิปนั่นแหละค่ะ ก็คือเคสโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ก็ NG ใช้เคสอันเดิมมาตั้งแต่เดือนมกราได้แล้วมั้งก็ใช้มาประมาณ 7 เดือนได้แล้วมั้งไม่เปลี่ยน เหตุผลที่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเคสของ NG อ่ะมันหายากมาก เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างนานแล้วแหละก็เลยแบบ ช่างมันเถอะไม่สนใจมากสนใจเรื่องเคสโทรศัพท์เท่าไหร่ก็คือแบบ มีเล่นเกมแล้วพอละ ทีนี้นะคะแฟลชแสงเอฟเฟกต์มันน้อยไปหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึง โอเค ปรับแล้วเป็นไงปรับลงแล้วนะคือขอโทษด้วยที่ฟิลเตอร์มัน โอเวอร์วังเกินไปโอเคเดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องเลยดีกว่าก็คือ NG นะคะอยากได้เคสโทรศัพท์ที่เป็นเคสสกรีนแล้วก็อยากสกรีนลาย ROV ลงไปนะคะซึ่งตัวละครที่ NG อยากสกรีนลงไปมากที่สุดก็คือคลิกซี่นะคะซึ่ง NG ชอบคลิกซี่มากชอบเล่นคลิกซี่มาก แล้วมันมี skin หนึ่งของคลิกซี่ ที่เป็น skin Devil นะคะก็จะเป็นสีแบบ ซึ่งมันจะออกสีเป็นสีม่วงๆดำๆนะคะซึ่ง skin นี้คือ skin ที่สวยมากแล้วตอนนี้เหมือนจะยังไม่เปิดขายอีกรอบหรือว่าจะเปิดขายอีกไหมก็ยังไม่รู้ถ้าเปิดขายอีกก็น่าจะต้องซื้อแล้วแหละก็คือ นั่นแหละก็คือชอบ skin นั้นก็เลยแบบสั่งสกรีนมาก็คือแบบอยากโปรโมทร้านให้มากก็คือร้านเขาอะแบบ entertain ลูกค้าดีมากแล้วก็ส่งของเร็วแล้วก็บริการลูกค้าดีมากๆนะคะเดี๋ยว เรามาแกะของข้างในกันเลยดีกว่า สวยไหมทุกคน แล้วว่ามันสวยนะ เดี๋ยว คือแบบร้านเขาทำมาให้ค่อนข้างดีเลยโอ้โหแสงเยอะ ร้านเขาทำมาให้ค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวแกะออกจากถุงกันดีกว่า นี่ มันในกล้องมันเห็นไม่ชัดอะแต่มันสวยนะจริงๆก็ส่วนตัวก็คือชอบนะคะร้านนี้นะคะแนะนำเลยนะคะไปเจอใน IG นะคะก็คือร้านนี้เลยนะคะก็เขาจะบริการลูกค้าดีมากๆเลยนะคะก็ เขาจะส่งรูปภาพมาให้ดูด้วยนะคะว่าถ้าทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรากลัวว่า ภาพมันจะขาดจะหายตรงที่เป็นกล้องนะคะเขาก็จะ พยายามทำไม่ให้มันขาดไม่ให้มันหายเนาะจริงๆอะภาพเนี้ยหัวคิกซี่จะต้องหายด้วยซ้ำแต่อันนี้ทางร้านเขาก็ขยับมาให้ก็ขอบคุณนะคะที่บริการให้ดีขนาดนี้นะคะก็แนะนำทุกคนเลยนะคะให้ไปใครอยากได้เคสสกรีนนะคะก็ให้ไปซื้อที่ร้านนี้เลยนะคะก็ แนะนำมากเพราะว่าซื้อเคสสกรีนมาหลายร้านก็ไม่ถูกใจเท่าร้านนี้นะจริงๆร้านนี้คือ the best อะคือทำเคสสกรีนมาก็หลายร้านอยู่เหมือนกันหลายอันด้วย ก็ชอบอันนี้ที่สุดชอบร้านนี้ที่สุดอันนี้คือเขาไม่ได้จ้างให้มารีวิวนะแต่คือแบบอะไรมันดีเราก็อยากบอกต่อสำหรับคนที่แบบชอบทำอะไรเหมือนกันกับเราอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกต่อว่า ร้านนี้ดีนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะอาจจะดูสั้นไปนิดนึงนะคะก็ขออภัยเนาะแล้วก็ต้องไปทำคลิปต่อไปอีกเพราะว่าเราต้องรีวิวของเยอะเลยโอเคนะคะคลิปหน้า NG จะมาทำอะไรหรือว่าจะมารีวิวอะไรต่อคลิปเกมต่อไป NG จะมาเล่นตัวอะไรสายไหนตำแหน่งไหนนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย
Wanna know about you? Wanna know about you?